หนังสือเสียงสารคดี สามทศวรรษ สายน้ำและความทรงจำ เขียนโดย ธีรภาพโลหิตกุล เรื่อง ชัยชนะของผู้แพ้ ตอนที่1ถามใครๆที่ได้ชมภาพยนตร์ My Left Foot ล้วนประทับใจและสะเทือนใจในเรื่องราวของชายพิการ ผู้ซึ่งทั้งเนื้อทั้งตัวมีเพียงขาข้างเดียวที่ใช้งานได้ แต่ไม่ยอมก้มหัวให้ความพ่ายแพ้ อดทนต่อสู้ฟันฝ่าสงครามชีวิตอย่างดุเดือด จนสามารถเป็นจิตรกร เป็นนักเขียน และแต่งงานมีชีวิตครอบครัวกับเขาได้ โดยมีเพียงนิ้วหัวแม่โป้งและนิ้วชี้ของเท้าซ้ายที่ใช้คีบพู่กันและกดแป้นพิมพ์ดีดทีละเส้นทีละตัวอักษร กับใจที่แข็งแกร่งอีกหนึ่งดวง ภาพยนตร์สร้างจากชีวิตจริงของคริสตี้บราวน์สวมบทบาทได้สมจริงสมจังเหลือเกิน โดยแดเนียล เดลิวอิส อันทำให้เขาคว้ารางวัลออสการ์ ดารานำฝ่ายชายยอดเยี่ยมไปครองอย่างไม่มีข้อกังขา จึงควรแล้วที่โลกจะลุกขึ้นยืนปรบมือให้ทั้งคริสตี้บราวน์และแดเนียล เดลิวอิส ก็ไม่รู้เป็นธรรมเนียมของออสการ์ไปแล้วหรือเปล่า ที่บทบาทคนพิการมักส่งดาราขึ้นไปรับรางวัลสำคัญสำคัญเป็นประจำ รวมถึงทอมแฮงค์สซึ่งคว้ารางวัลใหญ่มากมายหลายสถาบัน จากการสวมบทเป็นคนใจไม่พิการอย่างฟอเรสต์ กัมป์ ไม่ผิดนักที่จะกล่าวว่าการนำเสนอชีวิตของคริสตี้บราวน์กับฟอเรสต์ กัมป์คือคำประกาศให้โลกรับรู้ถึงชัยชนะของผู้แพ้ วิถีชาวบ้านบนเกาะปันหยีจังหวัดพังงาที่ผมมีโอกาสไปเยือน แม้จะไม่ยิ่งใหญ่เท่าสองคนนั้น แต่ก็อยากเล่าสู่กันฟัง เกาะปันหยีแท้ที่จริงมีพื้นที่เกาะอยู่เพียงไร่เศษๆซึ่งใช้เป็นที่ตั้งมัสยิดและสุสานของชาวไทยมุสลิมบนเกาะนั้น ส่วนชุมชนชาวเกาะจริงๆ จะว่าไปก็ไม่ได้อยู่บนเกาะ เพราะปักเสาสร้างบ้านอยู่บนผืนน้ำ มีทางเดินไม้กระดานแคบๆ เชื่อมต่อกันจนเป็นหมู่บ้านลอยน้ำขนาดใหญ่ หาอยู่หากินกับสินทรัพย์ในทะเลและนักท่องเที่ยว ในชุมชนมีโรงเรียน สถานพยาบาล กระทั่งตู้โทรศัพท์ทางไกลพร้อมสรรพ มีชีวิตอยู่สุขสบายตามอัตภาพ แต่สิ่งที่ขาดแคลนสำหรับเด็กๆชาวปันหยีคือสนามเด็กเล่น เพราะลำพังในชีวิตประจำวัน ถ้าไม่ได้ไปมัสยิด เท้าก็จะสัมผัสแต่ไม้กระดานเท่านั้น จึงไม่ต้องพูดถึงสนามบาสหรือสนามฟุตบอลอย่างคนอื่นเขา ลานกว้างๆที่พอจะมีอยู่บ้างก็คือลานโรงเรียนซึ่งก็เป็นพื้นไม้กระดานที่ใช้เป็นที่เข้าแถวเคารพธงชาติเป็นที่ออกกำลังกายในชั่วโมงพละศึกษากระทั่งใช้เป็นสนามฟุตบอล ความจริงมันมีขนาดเท่าสนามบาสเท่านั้นแหละแต่ครั้นจะเล่นบาสไม้กระดานมันไม่สู้จะเป็นใจให้ลูกบาสกระเด้งได้เลยจึงเล่นกันแต่ฟุตบอล นี่อาจเป็นสนามฟุตบอลไม้กระดานแห่งเดียวในโลกนานวันเข้ามันก็ผุพังไปตามกาลเวลาจนโรงเรียนต้องประกาศห้ามเล่นฟุตบอลมิฉะนั้นนักเรียนอาจไม่มีที่ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติอีกเลยก็ได้ ดูตามสภาพแล้วทีมฟุตบอลของโรงเรียนและของชุมชนเกาะปันหยีไม่น่าจะมีสิทธิ์ไปแข่งชนะใครเขาได้เลยพูดง่ายๆว่าแพ้ตั้งแต่ในมุ้งแล้ว แต่ใครจะเชื่อทีมฟุตบอลเกาะปันหยีเป็นแชมป์ระดับอำเภอได้เป็นตัวแทนของอำเภอเมืองพังงาไปแข่งระดับจังหวัดในปีพุทธศักราช 2535 และปีต่อๆมาคือปี 2536 และ 2537 ก็เป็นรองแชมป์อำเภอ 2 ปีซ้อน ไถ่ถามอาจารย์อุสมันเหมมินหรือครูหมานอาจารย์สอนพละศึกษาซึ่งเป็นชาวเกาะปันหยีโดยสายเลือดได้ความว่าเมื่อไม่มีสนามให้นักเรียนเล่นกีฬาหรือฝึกพละได้แทนที่จะยอมจำนนต่อความเสียเปรียบของชุมชนกลับดิ้นรนหาทางให้ลูกปันหยีมีสุขภาพแข็งแรงไม่แพ้เพื่อน จนในที่สุดก็ค้นพบสนามกีฬาธรรมชาติชั้นเยี่ยม นั่นคือดอนทรายกลางทะเลที่เรียกกันว่าหาดทรายจมูกโพรงซึ่งยามน้ำลงจะเป็นลานกว้างอย่างดีมีพื้นทรายแฉะๆนุ่มเท้าไม่แพ้สนามหญ้าดีกว่าเสียอีกตรงที่ไม่ต้องสวมสตั๊ดให้สิ้นเปลือง ชั่วโมงเรียนวิชาพละศึกษาของโรงเรียนเกาะปันหยีจึงไม่เหมือนใครเพราะต้องจัดตารางสอนให้สอดคล้องกับเวลาน้ำขึ้นน้ำลงพอได้เวลาก็พากันลงเรือไปยืดเส้นยืดสายกันบนดอนทรายกลางทะเลเท่เสียไม่มี ครูหมานเล่าว่า เคยมีเพื่อนครูต่างอำเภอบอกผมว่าอยากเอาทีมมาแข่งกระชับมิตรที่เกาะปันหยีบ้างผมบอกว่ายินดีแต่คุณจะยอมรับเงื่อนไขได้หรือเปล่า 1 คือใส่สตั๊ดไม่ได้ 2 คือต้องกำหนดเวลาแข่งตามเวลาน้ำขึ้นน้ำลง ฟังครูหมานแล้วก็เลยแซวไปเล่นๆว่านี่ถ้าสนามไม้ของโรงเรียนไม่พังทีมเกาะปันหยีอาจไม่ได้เป็นแชมป์ก็ได้ จบตอนที่ 1